โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม Gta V วันนี้เราก็จะมีรถ ออฟโรดล้อใหญ่อยู่สองคันนะครับ ก็คือมาแชลกับ ลีเบอร์ ลีเบเลเตอร์ อ่านไม่ถูกว่ะนะครับ จะมีสองคันนะครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็นคันนี้แล้วกัน คันนู้นเราแต่งไปแล้วนะครับ ก็เหลือคันนี้ คันนี้เราจะมาทำการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะวิ่งลุยน้ำนะครับ ซึ่งมันจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชม request เข้ามานะครับ พี่ว่าขับรถลุยน้ำให้ดูหน่อย เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นขอ <laughs> ขอไปตรงไหนก่อนดีสักทีเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่านะ บางทีแล้วเครื่องมันอาจจะพังซะก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้น้ำไม่ลึกมากยังพอได้ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ มา เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนู้นเลยจนถึงสุดน้ำเลยนะครับ อ่า ลองดู อ่า ยังสบายสบายอยู่ โอเค โอ้ ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยสบายแล้วครับ เริ่มฝืดแล้ว หนืดมาก แล้วตรงนี้จะรอดไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ เครื่อง เครื่องไปแล้วนะครับ นี่ขนาดเครื่องมันอยู่สูงแล้วเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับรถ ขึ้น ขึ้นอีกได้ไหม ขึ้นอีกไม่ได้ครับ ต้อง ต้องวาร์ปขึ้นไปนะครับ อ่า ต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ไม่ได้อีก กดซ่อมรถ แล้วก็ไปต่อ ไปต่อครับ อืม ต้องใช้ในตัดช่วยสักหน่อย โอเค รถยังไปได้ แล้วก็ดับอีกแล้วครับ จะให้ดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งสักหน่อย คือว่าน้ำมันท่วมรถสูงมากนะฮะ ซ่อมรถแล้วไปต่อเลย อ่ะ เครื่องดับครับ ต้องคอยซ่อมไปเรื่อยๆ โอเค ยังไง พยายามสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ว่า คือรถมันจมน้ำไง งั้นเราก็ไม่ต้องสตาร์ทมาละ เราใช้ในตัดช่วยอย่างเดียว แล้วก็ค่อยๆประคองรถไปเรื่อยๆนะครับ เออ อ่ะตรงนี้ล้อ ล้อเริ่มลอยแล้ว น่าจะ น่าจะได้อยู่ โอเค ไปได้แล้ว น้ำตื้นแล้ว นี่ ไปเรื่อยครับ อ่า เครื่องพังแล้ว ดับแล้วนะครับ ก็คือน้ำมันสูงอะนะ โอเค เราก็ไปตามนี้ครับ ถามว่ารถมันจมทั้งคันไหม มันก็ไม่ทั้งคันนะครับ แต่ว่าเครื่องมันจมไปก่อนไง เออ เครื่องมันน้ำเข้าไง มันก็เลยต้องพังเป็นธรรมดานะครับ อ่ะ ลองซ่อมรถตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะยกล้อตรงนี้ ยกได้ป่าวะ ยกไม่ได้ครับ เออ เครื่องพังไปแล้วครับ จมน้ำไปซะแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่อึดเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า คือ มัน เครื่องมันจมน้ำไง เราก็ต้องใช้ในตัดช่วย โอเค อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ คล้ายๆกับล่องแก่งเลยนะครับ โอ้ยิ่งตรงนี้หมดสิทธิ์ครับ ตรงนี้น้ำลึกมาก อ่า ไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ติดในตัดไปช่วยครับ อ่า ตอนนี้จะถึงที่ที่เป็นน้ำลึกแล้วนะครับ ลึกมากๆเลยด้วย ซึ่งรถผมก็อาจจะจม มวบลงไปเลยนะครับ อ่า เริ่มละ เริ่มลึกมากแล้วครับ ดูจาก อ่า ดูจาก ห้องคนขับนะครับ น้ำเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มจมแล้วครับ จมมาเรื่อยๆแล้วครับ อืม จมเยอะแล้วตอนนี้ แต่ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยังเริ่มเห็นธงชาติริบหรี่ครับ โอเค จมของแท้แล้วครับตอนนี้ โอเค เราจะมาดูซิว่า <laughs> เราจะมาดูซิว่ารถเราใน น้ำมันจะเป็นยังไงครับ ขอเปิดไฟก่อนนะ เปิดไฟไม่ได้อีกอะ พยายามซ่อมทุกวิธีทางแล้วครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราก็วิ่งไปเรื่อยๆ ในน้ำนี่แหละ นะครับ ซึ่งมันมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ ผมว่าผมต้อง ผมว่าผมต้องออกมาแล้วล่ะ ออกมาไม่ได้ด้วยครับ พยายามติดในตัดเลยนะ อืม โอเค กลับลำได้แล้ว อ่า หมุนเลย โอเคครับ เราจะต้องขึ้นมาให้ได้ three two one โอ้ ขึ้นมาได้แล้วเว้ย ซ่อมรถครับ ไปต่อ เห็นสองคนนั้นไหมครับ ทีแรกผมจะเหยียบแหละ แต่ไม่เหยียบดีกว่า อันนี้ก็เป็นการ ลองรถให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดวิ่งแบบในน้ำมันจะเป็นยังไง โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ นี่ทำมาเพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับ ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again.